เราพูด ไปทิ้งๆคว้างๆแต่ว่ามีไม่มีผล เสียเวลาพูดเนาะ ดังนั้นก็ ต้องยอมรับอย่างนะว่าการบริหารธาตุสี่ตามหลักของสติปัฏฐานสูตรนี่เป็น หลักที่ใช้ได้เนี่ย อาตมาทำงานหนักทั้งปีนะเวลาทั้งแรงกายแรงใจโดยไม่ไม่มีวันพักเลย แต่ว่า มันไม่เคยเจ็บป่วยหลังจาก บริหารธาตุสี่ด้วยวิธีนี้นะช่วงเช้า ธาตุลมกับธาตุไฟ ธาตุลมหมายถึงว่าตอนที่เราทำแบบท่วงท่านี่คือการบริหารลมปราณ พอจุดลมปราณเข้าสู่ร่างกายของเราทั้งห้าจุด นะคือจมูก หัวไหล่ทั้งสองแล้วขา ขาหนีบทั้งสอง การบริหารการไหลเวียนของ ออกซิเจน แล้วก็ <coughs> ท่าทั้งหมดนี้เดี๋ยว ตอนทานอาหารทุกเช้า หรือช่วงเพล เอาวิดีโอ มาเปิดให้ดูถึงรายละเอียดต่างๆที่ไปที่มานะ นี่ถ้าหากว่าเราไม่มี รายละเอียดเนี่ยเราก็อาจจะไม่เห็นคุณค่าของการทำ นะ ซึ่งคนต้นคิดเรื่องนี้ก็คือ หมอศักดาวชิรินกร ได้ศึกษาเรื่องนี้มา ยี่สิบสามสิบ ปีจากพระวิสุทธิมรรคนะจากพระไตรปิฎก ซึ่งเมื่อก่อนแกก็เป็นหลายโรคอะนะ ก็เคยเป็น บริหาร คณะกรรมการบริหารของปตท.เป็นโรคสังคมความดันเบาหวานหัวใจกระเพาะ อะไรต่างๆหลังจากแกไปไม่ไหวแล้วก็หันมาศึกษาพุทธศาสนา แล้วก็มาค้นพบวิธีการนี้ในพระไตรปิฎก จากวิสุทธิมรรค ก็มาทำก็ปรากฏว่าแกก็หายจากโรคเหล่านี้ตามลำดับ จนทุกวันนี้แกก็เปิดคลินิกสอนเรื่องนี้โดยเฉพาะนะ มีสอง หลักคือหลัก การบริหารออกซิเจนสู่ร่างกายกับการกระตุ้นระบบประสาท <coughs> การกดจุดต่างๆซึ่ง หลังจากที่ คุณ อุบลซึ่งเป็นศิษย์ของหมอศักดาเนี่ยอยู่ที่ ลำพูนซึ่งมาปฏิบัติกับพวกเราเนี่ยแกก็นำเสนอ เขานำเสนอก็เห็นผลประโยชน์ก็ไปจัดรีทรีตที่บ้านแกที่ รีสอร์ทแกมีรีสอร์ทอยู่ที่ลำพูน ไปทำอยู่สามวันตอนนั้นก็ญาติโยมมาจากกรุงเทพทางอเมริกาก็พากันไปทำ ก็มาทำกันมาตลอดในช่วงปีเศษๆเนี่ย ก็ปรากฏว่าเราก็ไปใช้ทุกแห่ง เพราะปีกายนี้ ผมจะมาไป รับ อบรมทางด้านการเจริญสติให้กับสถาบันสมศิลป์คณะประกอบการทางสังคมปีที่สี่ เราเอาวิชาการนี้ไปใช้ ก็ปรากฏว่าได้ผลนะ ก็ไปอบรมทุกที่ทั้งยุโรปทั้งอเมริกาก็เอาไปใช้ ก็ทำให้ผู้ปฏิบัติได้เข้มแข็งนะคือไม่ ปวดไม่เมื่อยไม่ล้าไม่เหนื่อย แล้วก็เวลาปฏิบัติไป มันง่วงมันเหงามัน อะไรต่างๆก็เอาท่าต่างๆนี่เอาท่าใดท่าหนึ่งขึ้นมาแก้ก็หายได้ง่าย เรียกว่าเป็นท่าแก้ง่วงแก้เหงาแก้เพลียแก้เบื่อแก้เซ็งได้ด้วยมันก็เถอะ ก็เห็นว่ามีประโยชน์หลายด้านโดยเฉพาะทางด้านออกซิเจนนะ เข้าสู่ร่างกายส่วนแก้สาเหตุที่ลึกลงไปกว่านั้นเรียกว่าการเปิดจุดการกดระบบกระตุ้นระบบประสาทซึ่งมีคนน้อยคนที่จะ ทำได้ของเราก็มีคุณพิมพ์ ตอนนี้คุณพิมพ์เองก็เรียกว่า ช่วยคนได้เยอะทีเดียวนะ ดังนั้นก็เลยว่าอยากจะให้ศึกษาดูให้ตอนนี้ฝึกให้จำซะก่อน หลังจากจำท่าได้แล้วรายละเอียดวันหลังจะเสริมให้ แต่ตอนนี้ให้จำท่าทั้งยี่สิบเอ็ดท่าให้ได้ก่อนให้แม่นยำทุกท่าก่อนนะ ดังได้กล่าวแล้วว่าถ้าเราบริหารธาตุสี่ ไม่ใช่ว่ามันอยู่ในตำราเท่านั้นฮะแต่ว่ามันเป็นไปได้ในภาคปฏิบัติ ซึ่ง มันได้ทั้งอานาปานสติในช่วงที่ทำเนี่ยเราก็เป็นการบริหารลมปราณ อานาปานสติไปด้วยแล้วการเคลื่อนไหวอิริยาบถย่อยท่วงท่าต่างๆคืออิริยาบถย่อย ทั้งหมดนะอิริยาบถย่อยบทใหญ่ร่วมกัน ก็คือ อิยาปทาปภะกับสัมปชัญญะปภะ แล้วก็ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟหลังจากที่เราทำ และประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงถ้าเรามีเวลาก็ทานน้ำอุ่นตาม มาช่วงเช้าก็กระติกเนี่ยหมดพอดีนะน้ำร้อนแต่ว่าเป็นน้ำอุ่นบางๆเราผสมเอา อันนี้ก็ธาตุน้ำ เราไล่ละสามธาตุธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำ พอสายๆมาสักพักเราก็ รับ อาหาร ปลอดสารพิษ เรียกว่าไม่มี น้ำตาลมากไม่มีน้ำมันมากเกินไปไม่หวานไม่มันนะ ก็ทำให้ร่างกายของเรา เข้มแข็งนะความจำดีแล้วก็ ระบบ สายหูสายตาเมื่อก่อนนี้อาตมาจะถอดแว่นไม่ได้เลยนะถอดแว่นก็ไปไม่เป็นเลยเดี๋ยวที่ถอดแว่นได้ไปในเหมือน ตาก็เกือบปกติ ถ้าหากอ่านหนังสือก็เกือบจะได้หมดเมื่อก่อน หนังสือนี่ลายเป็นบรรทัดเดียวกันหมดแต่เดี๋ยวนี้ก็ดูเป็นตัวเป็นอะไร งั้นบริหารธาตุลม ดินน้ำลมไฟให้สม่ำเสมอเนี่ย เพราะนั้นหมวดด้วยว่ากายานุปัสสนาทั้งหกหมวดเนี่ยเป้าหมายหลักก็คือการบริหาร ร่างกายในส่วนที่ถ้าเป็นรูปธรรมนามธรรม ถ้าร่างกายเราไม่ดีเนี่ยเวทนาเรามันแรงไง แต่ถ้าเรา ไม่สบายร่างกายเพราะการงานเนี่ยเรารู้สาเหตุพอพักงานเราก็สบายแต่บางครั้งร่างกายไม่ไม่สบายเลยไม่รู้สาเหตุตรงนี้แหละคือลำบากเราไม่รู้จะแก้มันตรงไหน แต่เราทำงานทั้งวันเราหนักเราเหนื่อยเราร้อนเนี่ยพอเราพักมันก็หาย แต่บางครั้งเราไม่ได้ทำงานอะไรเลยมันเจ็บมันปวดมันป่วยมันเจ็บโน่นเจ็บนี่ไม่โดยไม่รู้สาเหตุ ตรงนี้เขาเรียกว่าธาตุสี่ของเรา ไม่ได้รับการบริหารเพราะมันเสื่อมตลอดเวลา มันหดมันเสื่อมมันสลายตลอดเวลาตามหลักของไตรลักษณ์ มีการบริหารแก้ไขกฎของไตรลักษณ์ก็คือไม่ใช้กฎของไตรสิกขา คือสติสมาธิปัญญาเนี่ยหรือศีลสมาธิปัญญาเป็นกฎของไตรสิกขา เรามาแก้กฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ตกมันก็กลายเป็นตัว ไตรสิกขาเอามาแก้ไตรลักษณ์นะ แต่ถ้าเราไม่ทำ เราศึกษาเรื่องไตรสิกขาที่เป็นตัวบทแต่ว่าเราทำเป็นรูปธรรมไม่ได้เนี่ย ไตรสิกขาเรารู้ขนาดไหนมันก็แก้ไตรลักษณ์ไม่ได้เพราะเราไม่ทำไม่เป็น นะงั้นพระเถระพระมหาปริญญาที่ไม่จำพระไตรปิฎกจำตำราวิยมก็ไม่ป่วยกัน แต่ที่เขาก็ป่วยเหมือนเดิมเพราะเขามีแต่จำแต่ใช้ไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้นก็เอามาใช้ให้เป็นด้วยกรรมฐานธาตุสี่นอกจากนั้นก็ศึกษาเรื่องการทำวิทอกการ ล้างสารพิษ โดยวิธีง่ายๆนะ นั่นก็ก็มีวิธีการหลายอย่างเพราะฉะนั้นการได้สุขภาพดีเข้มเข้มแข็งเนี่ยมันไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะมันจะต้องใช้ความพยายามสูงมาก แต่ถ้าเรา กินเรานอนทุกวันทุกวันโดยที่ไม่มีการทำสิ่งเหล่านี้เราต้องป่วยแน่นอนนะ นะป่วยตลอดทั้งปีเดี๋ยวโรคนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้แทรกมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเราแก้ด้วยหลักของ ไตรสิกขาเนี่ยเราจะไม่ป่วยแล้วเข้มแข็งทำงานได้ตลอดปี เราจะเจ็บป่วยอะไรก็ตามธรรมชาติแต่มันก็หายไวอ่ะนะแก้ไขปุ๊บปั๊บก็หาย มันไม่เรื้อรังนะอันนี้คือข้อดีของมัน ดังนั้นเองก็ตอนหลังมาเวลาไปจัด งานอยู่ที่ที่ไหนก็ผมอาตมาก็จะใช้วิธีนี้เข้าไปด้วย แต่เมื่อก่อนเราตื่นตีสี่เราทำถึงตีห้า แต่เดี๋ยวนี้เอาใหม่ว่าเราทำวัดตีสี่ครึ่งถึง ตีห้าจากตีห้าถึงตีห้าครึ่งเนี่ยเราก็ ได้ออกกำลังกายกันคือครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วเราก็มาทำความเข้าใจอธิบายความหมาย จนถึงหกโมงก็ไปทำธุระ แต่ในส่วนนักปฏิบัติถ้ามีดิวทีเนี่ย ก็จะ อยู่ปฏิบัติต่อจนถึงเจ็ดโมงแต่พวกเราทำภารกิจบรรวิณฑบาตเข้าครัวอะไรเนี่ยก็ทำแค่ครึ่งชั่วโมงก็พอแต่นักปฏิบัติอาจจะทำถึงชั่วโมงนะอันนี้ก็จะปรับ ให้ เวลาเหมาะสมกับกิจกรรมของเรา นั้นรับรองได้ว่าทั้งพรรษานี้แล้วเราทำสิ่งนี้ร่วมไปนะออกพรรษาเนี่ยได้สุขภาพดี แต่คนเรามันส่วนใหญ่ประมาทไงพอสบายแล้วก็ไม่อยากจะ ไม่อยากจะทำ ก็เลยความสบายนั่นเองเป็นเหตุของความไม่สบาย แต่ความสบายมีสองสาเหตุหนึ่งมันสบายเพราะหายป่วยสองสบายเพราะ เรารู้จักเสพเสวยและทำในสิ่งที่มันถูก กับร่างกายนะแต่ถ้าเราไปเสพเสวยแบบ ไม่รู้ประมาณความสบายก็เป็นเหตุความไม่สบายนั่นเองนะ เสร็จแล้วใน เวลาเราปฏิบัติเนี่ยที่เรามันก้าวหน้าช้าเพราะอะไรเพราะเวทนามันหนัก เวทนาง่วงเวทนาเหงาเวทนาปวดเมื่อยเวทนา ฟุ้งซ่าน เวทนาหงุดหงิดเวทนาอะไรต่างๆมันแรง เพราะมันแรงแล้วการปฏิบัติมันก็ไม่ก้าวหน้า เพราะฉะนั้นการ ทำแบบนี้มันจะเข้าไปแก้ไขเวทนา เพราะในโพธิราชกุมารสูตรมีอยู่ข้อหนึ่งที่ว่า ให้มีเวทนาเบาบางในขณะวิปัสสนานี่นะ แต่สมถะเขาอาจจะใช้เวทนาหนัก เพื่อ เพื่อบังคับร่างกายจิตใจให้เป็นไปตามที่เขาต้องการ แต่วิปัสสนามีหลักว่าหนึ่งต้องมีศรัทธาในการที่จะดับทุกข์จริงๆแก้ไขปัญหาจริงๆ สองก็ลงมือทำอย่างถูกต้อง สามให้มีเวทนาเบาบาง สี่ ก็ให้เป็นคนตรงไปตรงมาไม่มีเหตุผลมากไม่มี เ, เรื่อง เงื่อนไขอะไรมากมายทำก็คือทำเท่านั้นเองนะตรงไปตรงมา ห้าก็คือมีสติสัมยาปกติ ถ้าคนไหนใช้หลักห้าประการนี้เราจะเข้าถึง ตัวสภาวะธรรมได้โดยเร็ว เพราะว่าร่างกายของเราข้อที่สามมีเวทนาเบาบาง นะ แต่ถ้าเวทนาหนักหน่วงทางกายแล้วมันก็ไปก่อเกิดเวทนาทางจิต พอเวทนาทางจิตหนักหน่วงมันก็ไปบล็อก ตัวปัญญา ปัญญาเกิดยาก ปัญญาจะเกิดในลักษณะที่โล่งโปร่งเบาสบาย แต่ถ้าหากว่ามันทึบมันหนักมันหน่วงมันปวดมันเมื่อยมันหนักปัญญาเราก็จะ ถูก บล็อกไปด้วยเพราะว่าปัญญาเหมือนแสงไฟที่มันลุกโพลงอ่ะ แต่ถ้าไฟนั้นไม่ติดไฟมันควรไฟนั้นมัน ชุ่มมันไม่ติด แสงสว่างก็ไม่เกิดแต่ถ้าไฟนั้นลุกโพลงแสงสว่างก็เกิดเหมือนกันถ้าร่างกายของเราจิตใจของเราสะดวกปลอดโปร่งปัญญาเหมือนเหมือนไฟเหมือนแสงสว่างก็โพลง โดยธรรมชาติกฎของธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นทำไงให้เวทนาเบาบางก็ถึง ก็ต้องบริหาร บริหารมันไม่ใช่มันจะมาโดย บังเอิญหรือกินยาอาหารเสริมกินยาให้มันหายอันนี้มันแก้ปลายเหตุนะ พวกรักษาด้วยยาด้วยหมอคือแก้ปลายเหตุ ยิ่งแก้ก็ยิ่งยิ่งติดว่างั้นยิ่งแก้ก็ยิ่งหนัก แต่ว่าวิธีของ พุทธโอสถหรือธรรมโอสถจะแก้ที่ต้นเหตุ คือแก้ที่เวทนา ความทุกข์และความเจ็บป่วยของเรามันมากับเวทนา ถ้าเราไม่มีทุกขเวทนาความทุกข์ความเจ็บป่วยของเราก็เกิดไม่ได้ ความทุกข์ทางใจก็มีเวทนาทางจิตคือความพอใจไม่พอใจความทุกขเวทนาทางกายคือความสบายและไม่สบายนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าจัดการเวทนาได้เนี่ยความทุกข์ ทางกายทางใจ ไม่ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นสาเหตุก็คือจะต้องทำให้เวทนาเบาบางเสมอ แต่ในช่วงที่เรา ปฏิบัตินะแต่ในช่วงทำการทำงานเนี่ยมันมีเวทนาหนักซึ่งเราเจตนาให้มันหนักถ้าเราไม่หนัก นะงานมันก็ไม่เสร็จเช่นจะต้อง ขนอิฐขนหินขนทรายตักน้ำ ฟันดินเลื่อยไม้ ทำงานอะไรเนี่ยหนักอันนั้นก็เรียกว่าเรารู้เวทนารู้ที่มาของเวทนาว่ามันหนักเพราะอะไรถ้าเวทนาแบบนั้นถึงหนักแต่ก็ให้เกิดปัญญา เพราะอะไรเพราะเรารู้มัน เพราะเวทนามันเหมือนไฟ ในครัวของเราเนี่ยถ้าเราไม่มีเวทนาไม่มีไฟแรงเนี่ยเราก็ไม่ได้หุงข้าวต้มแกงบางครั้งก็เจตนาที่จะใช้ไฟเพื่อหุงข้าวต้มแกง แต่เรารู้ว่าเราเป็นคนติดและเราคนปิดไฟได้ ไฟก็ไม่อันตราย แต่เวทนาที่เราใช้เจตนาใช้แล้วก็เจตนาดับได้เวทนานั้นถึงจะหนักแต่ก็ไม่ก่อให้เกิดทุกข์เพราะเรารู้ที่เกิดและที่ดับของมัน ที่เกิดก็คือหมายความเราทำงานหนักเหงื่อไหลไคลย้อยหนักทั้งวันเรารู้ที่เกิดเรารู้ที่ดับก็คือเราบริหารจัดการได้ว่ามันจะดับอย่างไรนะ เพราะนั้นไม่ใช่ว่าจะเวทนาเบาบางเสมอไป แต่เรารู้เวทนาจะทำให้เบาบางได้อย่างไรและจะทำให้หนักได้อย่างไรนี่เรารู้ ต้นสายปลายเหตุนะ ไม่งั้นถ้าหากว่าเวทนาเบาบางตลอดเราก็กลายเป็นคนขี้เกียจ หนักไม่เอาเบาไม่สู้เราก็เหมือนกับคนที่ กินอาหารดิบอะไม่กล้าใช้ไฟหรือไม่มีไฟเพราะกลัวไฟหรือขี้เกียจติดไฟ เราก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บได้ เพราะเรามีไฟแล้วได้กินอาหารสุกฉันใด บางครั้งเราเจตนาใช้ทุกขเวทนาเพื่อที่เผาผลาญ นะเพื่อที่เผาผลาญความ ไม่สบาย ร่างกายบางส่วนความทุกข์เป็นพลังงานนะแต่ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวแต่ความทุกข์เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง แต่เราจะบริหารพลังงานชนิดนี้อย่างไรเนี่ย ก็มาใช้วิธีการเรียกว่าใช้มรรคมรรคแปดนั่นเองคือการบริหารทุกข์ เหมือนเรานัก ไฟฟ้า เรียนเรื่องกฎของไฟฟ้าก็เพื่อบริหารไฟฟ้าให้เกิดประโยชน์ทางด้านแสงสว่างและพลังงาน แต่ถ้าไม่มีวิศวกรทางไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าที่เรามาทำมันช็อตคนตายหมดไหม้วาดคนตายหมดแต่พอมีวิศวกรทางไฟฟ้าเราก็ใช้ไฟได้อย่างปลอดภัยเปิดปิดได้อย่างปลอดภัย เพราะฉะนั้นการเรียนวิปัสสนาคือเราเรียนเป็นวิศวกรทางด้านนามธรรมนั่นเอง ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมา วิศวกรทางนามธรรมเราก็ต้องเรียนกฎต่างๆในเรื่องของมรรคแปด เอามาใช้ให้ได้ เมื่อใช้มรรคแปดเป็นเราก็เหมือนวิศวกรทางจิต เราสามารถจัดการให้เกิดก็ได้ให้ดับก็ได้ไปสวรรค์ก็ได้ไปนิพพานก็ได้แล้วแต่จัดการเหมือนไฟเนี่ย เราเปิดเหมือนสวรรค์เราดับ มันก็ จะบอกไปนรกก็ไม่ได้เราดับไฟในเตาก็เย็นก็เป็นนิพพานเองแต่ถ้าไฟในเตามันดับไม่เป็นเดี๋ยวก็ไหม้บ้านเรา หรือเราไฟเปิดแล้วไม่ดับเดี๋ยวมันก็ช็อตหรือมันก็เสียเงินค่าไฟเยอะแยะ ทุกอย่างมันกฎอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นทุกข์คือพลังงานใช้ให้เป็น รู้จักเปิดรู้จักปิด เพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานเราหนักเหมือนพอเราเปิด เวลาหยุดงานเราก็ดับมันก็ปิดมันก็เวทนาก็ ไม่มีนะเวทนาก็เบาบางไป อันนี้คือหลักนะ เพราะฉะนั้นช่วงเช้าถือว่าเป็นการเจริญสติแบบออกกำลังกายและเจริญสติแบบเคลื่อนไหว เพื่อประโยชน์ในการให้ ร่างกายและจิตใจเข้มแข็ง เพราะเราเป็นพระกรรมฐานนักปฏิบัติเนี่ยไม่ควรจะอ่อนแอ ถ้าเราอ่อนแอเราช่วยชาวบ้านไม่ได้อ่อนแอทั้งด้านร่างกายและจิตใจนี่เป็นภาระของสังคม และเจ็บป่วยและสูญเสียค่ารักษาพยาบาล เพราะฉะนั้นในวิธีการของหลวงพ่อเทียนเราจะหาวิธีทุกอย่างที่จะ ไม่รบกวนการบริการของชาวบ้านหรือทาง โรงพยาบาลมากเกินไป เพราะเขาจะดูถูกได้ว่าเป็นศึกษาธรรมะมาศึกษาปฏิบัติมาไม่เห็นช่วยอะไรตัวเองได้เลยต้องอาศัยหมออาศัยยาเหมือนเดิม เขาดูถูกเราได้เพราะฉะนั้นการที่เรามีโรงพยาบาลสงฆ์การมี บริการพระอะไรเยอะแยะเนี่ย มันเป็นเรื่องน่าขายหน้ามากกว่าที่จะได้บุญนะ เพราะอะไรเพราะพระยังรักษาตัวเองไม่ได้เราจะรักษาคนอื่นได้อย่างไรเขาก็ดูคนที่เขาฉลาดเขาต้องคิดอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ถ้าพระเรารักษาได้ทั้งร่างกายและจิตใจไม่เป็นภาระของสังคมเนี่ยเขาก็เคารพนับถือว่าเออท่านปฏิบัติธรรมท่านเข้มแข็งนะเราอยากปฏิบัติบ้างเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ เออเราปฏิบัติไปทำไมพระก็ยังป่วยเลยพระก็ยังโกรธเลยพระยังทะเลาะกันเลยพระยังอิจฉาพยาบาทกันเลยอะไรต่างๆเขาก็ไม่อยากปฏิบัติเขามาเห็นตัวอย่างไม่ไม่พึงปรารถนา วัดก็ยังปฏิบัติธรรมก็ยังเบียดเบียนยังทะเลาะยังนินทากันยังว่ากันเลยไม่เห็นว่าจะดีตรงไหน แล้วใครก็อยากปฏิบัติกับเราใช่ไหมแต่พอเราอยู่ในวัดเราเข้มแข็งเราสามัคคีเราปรองดองเรารักใคร่เราเป็นอันหนึ่งนั้นอันเดียวกัน พูดไหนพูดพูดไปด้วยกันนะ เขาก็รู้สึกเออเรามีความสุขและเข้มแข็งเขาก็อยากปฏิบัติด้วยนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันมันเป็นสาเหตุที่ครอบคลุมกันไม่หมดนะ นั่นเองเราก็จึงได้ศึกษาร่วมกันนะ ที่เรา ทำผมอาตมาทำอย่างนี้มาหลายปีก็ทำงานได้ทั้ง สามร้อยหกสิบห้าวันก็ว่าได้นะโดยที่ไม่มีเวลาพักนะ นะแต่เดี๋ยวนี้แก่ขึ้นมาเนี่ยต้องกลางวันได้พักนิดหนึ่งไม่งั้นร่างกายมันมันบอบทั้งๆที่เรานอนดึกตื่นเช้าแต่ว่าเราก็ไม่ได้ป่วย มากมายไม่เคยล้มหมอนนอนเสื่อว่างั้นเถอะ เพราะมันก็ป่วยเหมือนกันแต่ว่าเราแก้ไขได้ไวหลังจากที่เราบริหารร่างกาย เจ็บป่วยเดี๋ยวเดียวก็หายนะแก้ไขได้ไว ดังนั้นก็อยากจะให้พวกเราที่มาอยู่ด้วยกันได้รับอานิสงส์ นะได้รับอานิสงส์ ปีกายก็พาท่านบอลท่านเอฟได้ฝึกปฏิบัติด้วย ก็เลยให้ สาธิตโยมอรพินนี่ก็หลวงพ่อก็พาไป จัดอบรมในที่ต่างๆให้คุณอรพินช่วยนักปฏิบัติได้ นะ พวกเราก็เลยได้พึ่งพากันซึ่งกันและกันนะ แต่ผมเลือกอาตมาคนเดียวจะว่าไปทุกเรื่องมันก็ไม่ไหวนะมีงานเยอะก็แบ่งเบากันไป และต่อไปพวกเราทำเป็นชำนิชำนาญคนไหนอธิบายเก่งเข้าใจได้ละเอียดก็สามารถที่จะเป็นต้นแบบช่วยญาติโยม ของเราญาติพี่น้องของเราที่เจ็บป่วยได้ได้อานิสงส์เพื่อนฝูงของเราที่เจ็บป่วยญาติพี่น้องของเราที่เจ็บป่วยเราก็ไปใช้ได้ นะเพราะฉะนั้น ผมไปอบรม นักศึกษาคณะประกอบการทางสังคมของอาสมศิลป์ปรากฏนักศึกษารุ่นนี้เอาไปเปิด เพราะเขาต้องลงชุมชนพวกนักศึกษาผู้ใหญ่เขาลงชุมชนเขาเอาวิชานี้ไปสอนชาวบ้าน บางทีเป็นหมู่บ้านเลยนะเขาทำกันแบบเอามาแทนอาราบิก เพราะเขาส่งเสริมการออกกำลังกาย แต่เขาอธิบายในแง่ของกรรมฐานได้ด้วยนะทางอีสาน ส่วนใหญ่นักศึกษารุ่นนี้จะอยู่ทางโคราชนะแต่ว่ามาเรียนอยู่ที่กรุงเทพ นั้นก็เลย อยากจะนำเสนอเรื่องนี้โดยมีเหตุผลต้นปลายอย่างที่ที่ได้กล่าวมา เป้าหมายเพื่อให้เรามีความตื่นตัว แล้วก็เข้มแข็งเจ็บป่วยน้อยรักษาง่าย ไม่เป็นภาระทางสังคม แล้วก็สามารถเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น ได้ด้วย อันนี้เป้าหมายของเรานะ เพราะฉะนั้นก็ ลองศึกษาดู สิ่งไหนที่ใหม่ๆเนี่ยผม ศึกษาก่อนเพื่อนนะเพราะอะไรเพราะ ถ้ามันไม่ดีจริงเขาก็ไม่นำมาสอนมันก็ต้องมีสิ่งที่ดีแล้วก็รีบศึกษาเอา เพื่ออะไรเพื่อพิสูจน์เราไม่ได้เชื่อนะแต่เราพิสูจน์ว่าจริงไหมศึกษาในรายละเอียด มากกว่าที่เขาสอนเราอีก เออทำอย่างนี้มันมันเป็นยังไง อันนี้หมายความว่าสิ่งที่ดีๆเนี่ยเรารับได้ก่อนเพราะว่า มัน จะเป็นประโยชน์นะเพราะว่าสิ่งนี้เราไม่ได้ แต่เขาหมอศักดาวัชรินกรเปิดคอร์สสอนคอร์สละแค่สามวัน หกพันห้าร้อย นะครับเรื่องเหล่านี้ ทั้งสองเรื่องเรื่องการกระตุ้นระบบประสาทกับการท่วงท่าเนี่ย คอร์สละ หกพันห้าร้อย ซึ่ง แพงนะแต่เราไม่ต้องเสียอะไรเลยนะแต่เพียงแค่ตั้งใจทำให้มันถูกเท่านั้นนะเราก็ได้สุขภาพดีมาฟรีๆโดยที่ไม่ต้องเสียเงิน แล้วก็เอามาแบ่งปันกันนะอันนี้ก็คือหลักการอันหนึ่ง แล้วก็สำหรับช่วงหลังนี่มาเจอเรื่องหมอฤาษีนะ ก็ช่วยโรคประจำตัวของผมที่เคยเป็นมานานก็หาย มันก็มีสิ่งช่วยนะเพราะฉะนั้นเราก็ทำการเจริญสติให้ถูกต้องในชีวิตประจำวัน เราก็จะ ศึกษาร่วมกัน โดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษาในสามเดือนเนี่ยผ่านไปเราคงจะได้อะไรดีๆร่วมกันมีใครมีอะไรก็มาแบ่งปัน แล้วก็ฝึกฝนซึ่งกันและกันโดยเป็นการลด อะไรสักกายทิฏฐินะไปด้วยในตัวถ้าเรามีสักกายทิฏฐิ เราก็ศึกษาอะไรไม่ได้ เพราะเราคิดว่าเราดีคิดว่าเราแน่มันก็ไม่ได้อะไรจากเพื่อน แต่ถ้าเราน้อมใจลงมาศึกษากับเพื่อนเอาสิ่งที่ดีจากเพื่อนแล้วก็ได้สิ่งดีๆจากเพื่อนมากมายก็เป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะ อันนี้ก็เป็นศึกษาทั้งภายนอกและภายใน ในช่วงเช้านี้เรา ก็ได้ศึกษาเรื่องนี้ แล้วก็พยายามฝึกฝนกันต่อไปครับก็ขออนุโมทนากลับพระพร้อมกัน